สวัสดีครับคุณตาครับ
สวัสดีครับ
ครับ แล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ
อืม
วันนี้ผมเขยอีสานใต้ครับ ก็มาติดตามแนวทางความฝันของคุณตาอุดรครับท่านผู้ชมครับ
อืม
อ่าวันนี้คุณตาก็อ่าอยู่ที่สวนยางเนาะก็คืออ่าบ้านของคุณตาก็อยู่ที่นี่เลยเนาะคุณตา
ครับ อยู่ที่นี่ละ
ครับอ่าอยู่บนเขา ก็คือห่างไกลจากจากอ่าหมู่บ้านเนาะคุณตา
ครับหากันก็เมื่อวาน
ครับไอ้บ้านในหมู่บ้านมีบ่ครับคุณตา
รอบ่มี
คือมามาอยู่นี่แล้ว
มาอยู่นี่แล้วมีบ้านได้อยู่นะบ้าน
อ๋อย้ายมานี่แล้ว
ย้ายมานี่แล้ว
ครับครับแล้วก็กระท่อมอีกกระท่อมหนึ่งของคุณตาคืออยู่ตรงเขื่อน
เอออยู่เขื่อน
อันนั้นคือเอาไว้หาปลาแม่นบ่ครับ
เออเอาไว้หาปลา
อ๋อ ครับครับ
เอาไว้หาปลาหาเลี้ยงงัวนำนะ
ครับครับ ชีวิตส่วนใหญ่ก็คืออยู่นี่เลยเนาะคุณตา
อยู่นี่เลยล่ะ
ครับ อืมแล้วก็เงียบสงบดีเนาะคุณตา
เออมิดดีๆแล้ว
บ่บ่ค่อยวุ่นวาย
อืม
มักแบบนี้บ่ครับคุณตา
มักแบบนี้สิ
อืมครับครับ
ไม่อยู่หลายปีเลยนี่มันที่ปีนี้นี่
อยู่จักปีแล้วครับ
โอ้มัน สิบกว่าปีเลยดิ
อ๋อคือมาเฮ็ดบ้านอยู่นี่สิบกว่าปีแล้ว
เออสิบกว่าปีแล้ว
ครับ มันอยู่บนเขาเดี๋ยวนี้คุณตามีแต่ป่าเลยเนาะ
เออไม่ได้ว่าดิ
รถ รถเอ่อยนต์ก็มายาก
มาอยากแล้วแต่รถที่ยังออกไปบ่ได้อยู่มันลงน้ำ
ครับ ถ้าฝนตกนี่บ่ต้องพูดถึงเลยเนาะครับ
ว่าโทโทถึงเลยออกมาได้เลย
ออกออกบ่ได้ครับห่างไกลจากหมู่บ้านก็ประมาณห้ากิโลเข้ามาในป่านี่เนาะคุณตา
เออ โอ้แล้ว
มันอยู่บนเขานำ
มันหกร้อยหกร้อยเมตรตัวนี้นี่
ครับ
จาก บ้านมานี่
อืม
หกร้อยมันสิฮอด ฮอดอัน
ฮอดเขื่อน
หนทางเขามาเออ
ครับฮอดเขื่อนแล้วก็เข้ามาในนี่อีก
เออ เขามาในนี่มันต้องสองร้อย
ครับ หลายเป็นหลายกิโลอยู่คุณตา
เพราะว่า เออเพราะว่าดึงสายไฟไปเลยนะ
ครับครับ
อืม
อืม คุณตาครับไอ้มื้อนี้เนาะผมมาหาคุณตาคือมาตามแนวทางความฝันเนาะ
เออ เออทางความฝัน
ครับ เห็นคุณตาบอกว่าคุณตาฝันแล้ว
ฝันแล้ว
ฝันมื้อคืนนี้แม่นบ่ครับ
ฝันเมื่อคืนนี่
คุณตาว่านะครับ
ฝันเห็นเด็กน้อยสองคน
ครับ
มัน มามันก็เลยถามมันว่ามาไปไปจังไสมาจากไหน
ครับ
มันก็เลยมาว่า อีหนึ่งนั่นว่าไม่น้อยไม่ยิ่งนะว่า บอกเลขห้าหนึ่งสอง
ครับ
ผู้ชายนะว่า ศูนย์ หนึ่งสอง
อ๋อ
ว่าจังสี่ละ
คุณคุณตาฝันส่ำนี้บ่ครับ
ฝันซ้ำนี่ละ
อืม ฝันเห็นเด็กน้อยสองคน
เออ
มาหาบ่ครับ
มาหามันมาเห็นมันเล่นอยู่นะ
เล่นเล่นอยู่ตรงใดคุณตา
เล่นอยู่
สถานที่
เฮือนเก่ามันน่ะล่ะ เฮือนเก่าๆมันแต่ก่อนนะ โอ้ย มันเสียงได้หน่อยตัวนี่ก็เลยถามมัน
ครับ
มันก็เลย
ไอในความฝันนี่คุณตาถามเลขเด็กน้อยบ่หรือว่าจั่งใดครับ
ถามได้หน่อยว่าอันมึงพากันมาหยังล่ะมันก็เลยว่ามันแล้วว่ามาเล่นมันว่ามึงหูเลยบ่หูโอ้ละอันหาหนึ่งสองมันว่า
ผู้หญิง
ผู้หญิง
ครับ
มันผู้ชายว่าศูนย์หนึ่งสองคนว่า
ครับ
คอยก็หูคือกันมันว่า
<laughs> แปลว่าคุณตาฝันได้เลขแต่แต่เลขมันตรงกันที่หนึ่งสองเนาะ
เออหนึ่งสอง
ครับ มันแตกต่างกันที่เลขห้ากับเลขศูนย์
เออ
ผู้หญิงบอกห้าหนึ่งสองเด็กเด็กน้อยผู้ชายบอกศูนย์หนึ่งสอง
เออ เออศูนย์หนึ่งสอง
ครับ ไอเด็กน้อยสองคนนี่อายุประมาณจักปีครับคุณตา
แล้วเราสองปีนี่ล่ะ
สองปีสองปีกำลังเว้า
สองปี ก็ล่างว่าวนะ
ครับกำลังหัดเว้า
เออ
อืมแต่คุณตาเห็นนี่คือเห็นอยู่บ้านบ้านเก่าบ้านเก่าอยู่ไสครับ
บ้านเก่าอยู่กันทะลุ่มพูน
อยู่กันทะล่ม
เออ
โอ้ไอไออยู่บ้านของคุณตาบ่ครับ หรือว่าบ้านของผู้ใดครับ
จักเป็นบ้านผู้ใดนะบ่
อ๋อครับครับ
เห็นมันนะ เลยอันที่เกินไปแล้วก็เห็นมันแลนอยู่นะ
คุณคุณตาคิดว่าเด็กน้อยสองคนนี่เป็นผู้ใดครับ คุณตา
บ่ฮู้แล้วบ่ฮู้ชื่อมันใด
บ่รู้จักเขา
บ่บ่ฮู้จักเขา
แต่แต่เจอในเหตุการณ์ในความฝันซื่อๆเนาะ
เออมันความฝันซื่อบ่ฮู้มัน
ครับครับ ไอไอตัวเลขตัวเลขคือพอคุณตาได้ยินคุณตาก็จำได้แม่นเลยบ่ครับ
จำได้แม่นแล้วนี่ที่จำได้ตัวนี้
อ๋อ ครับ นี่เนาะที่ให้ผมเขียนไว้ให้โซ่โซ่ให้เพิ่นเบิ่งหน่อยครับคุณตา
เออเห็นไหม อืมห้าหนึ่งสอง
ครับ
ศูนย์หนึ่งสองนี่
ครับ คุณตาผมขอเบิ่งหน่อยครับ
อืม
อันนี้เนาะที่คุณตาให้ผมเขียนไว้ให้นี่ครับท่านผู้ชม
เออ เนี่ย
ที่คุณตาถามเลขอะเด็กน้อยในความฝันครับ มีผู้หญิงกับผู้ชายครับอายุประมาณสองปีครับท่านผู้ชมครับ
เออสองปีนี่ละมันบอกเป็นเลยนะ
ครับ อืมไอ้เพิ่นแต่งตัวแบบไหนคุณตา
มันบ่ได้แต่งตัวแล้วมันบ่ได้ใส่เสื้ออะไรมันใส่แต่ผ้านะนิดหน่อยเนาะ
คือกุมารบ่คุณตา
เออ
คือกุมารทองบ่หรือว่าจั่งใด
เออบ่คือเราบ่คือคือม้วนท้องบ่จังว่า
คือบ่
คืออยู่เลยล่ะ
ในในความคิดของคุณตาคือ เพราะว่าถ้าคนปกติมันก็แต่งตัวแบบเด็กน้อยบ้านเฮาเนาะ
เออ
อันนี้สองขวบมันสองปีเนาะมันเล่นได้มันเว้าได้แล้วเนาะคุณตา
เว้าได้นี่
แต่แต่งตัวนี่บ่ใส่เสื้อ
บ่ใส่เสื้อมันนุ่งแต่กางเกงมันนะ
ใส่แต่ผ้าใส่แต่ผ้างั้นผมก็ว่ามีแต่เห็นแต่กุมาร
เออ เออ
ส่วนมากสิใส่ผ้าไอ้สโลงเนาะ
เออ
แล้วก็ผ้าแพรอืมครับครับ
เออจังว่า
ฝันสั้นๆเนาะ
อันเด็กน้อยบ่ได้ครับต้องมีหนึ่งละเลข
อ๋ออ๋อแต่มันก็ตรงกับเลขที่คุณตาเด็กน้อยบอก
มันเด้อ เออตรงเลย ก็ว่าจังสี่ละเลข
ครับ
ต้องซื้อแนวนี้เลยบ่ซื้อแนวที่มัน
ครับ มักบอกคุณตาเลขที่เด็กน้อยบอก
มากันนี่แล้วมาศูนย์หนึ่งสองที
อ๋อมักที่ผู้มักของผู้หญิงบอกหลายกว่า
เออของนี้บอก
แต่มันตรงกันกับหนึ่งสองอยู่แล้วเนาะคุณตาเนาะ
อ๋อ ว่า มันสองคนเด้
ครับครับ อืม มันก็ตรงกันเบิดเลย
ตรงกันที
ครับ
ไปหาซื้อ
สิหาซื้ออยู่
เออไปหาซื้ออยู่ได้นี่
ครับครับ
ไปหาซื้อ อันสลากเลยบ่ได้ซื้อเลยเลย
ซื้อลอตเตอรี่
เออซื้อลอตเตอรี่
โอเคครับ
ซื้อแปลว่า สมมติว่า มันใกล้เคียงกันมันไม่ได้ หนึ่งสองก็จะซื้อนะ
ครับ
มันบ่มีศูนย์ก็สร้าง มันมี <coughs> อันหา ศูนย์สองก็จะซื้อเนาะหรือว่าแม่นว่าหาหนึ่งสอง
ครับ อ๋อคือคือถ้าบ่ได้เลขไอ้ในในนี่คือบ่ได้เลขหาหนึ่งสองค่ะถ้ามี ใกล้เคียงกันก็สิเอาเบิด
เออเอาเบิด จังซื้อแน่นั่นเลยกันลอตเตอรี่ก็จะได้นะ
ครับครับเพราะว่าบาง
อันนี้ไปซื้อเอาโต้มันบ่ได้เลย
บางเทียมันมันหายาก
มันหายากนะ
ครับ อืมครับครับก็โอเคเนาะคุณตาเนาะ
อ๋อ
ครับ ครับท่านผู้ชมครับก็คือคุณตาอุดรนะครับ ฝัน จะไม่ยาวครับ ฝันสั้น ๆ คุณตาก็เลย
ฝันสั้นๆลาวบ่ได้ฝันยาว
คุณตาก็เลยไม่รู้จะพูดอะไรเนาะเพราะว่า
เออ ผมจะพูดจังเลย
คุณตาก็ฝันแล้วก็เห็นเด็กอ่าสองคนครับ แต่ในใจคุณตาเนี่ยบางบางทีก็คิดว่าเป็นกุมารทองครับ
เออ
อ่าก็ได้เนาะคุณตาเนาะเพราะแต่งตัวไม่เหมือนคนอ่าทั่วไปครับ
ก็ได้ โอ้
เห็นอยู่ที่บ้านเก่าครับ บ้านเก่าของคุณตาครับ
วันเก่า นั่นที่
อ่า บ้านเก่าของคุณตาก็บ้านเลขที่อะไรนะครับ คุณตาก็เห็นบอกว่าจำไม่ได้แล้วเนาะเพราะว่าย้ายมานานแล้วครับท่านผู้ชม
อ๋อจำอะไรเรา
คุณตาย้ายมาอยู่ที่นี่นานแล้ว ก็จำไม่ได้
นานละ
แต่คุณตาบอกว่าเด็กสองคนนะครับ บอกเลขครับท่านผู้ชม บอกเลขผู้หญิงเนี่ยบอกห้าหนึ่งสองครับ ผู้ชายบอกว่าศูนย์หนึ่งสองเนาะคุณตาเนาะ
เออ
ครับ อ่าเขาบอกแค่นี้ครับ แล้วคุณตาก็ตื่นครับท่านผู้ชม
สื่อตัวนี้ละเนาะ
ครับคุณตาก็ชอบด้วยครับสำหรับเลขที่เอ่อเด็กทั้งสองคนบอกนะครับ
เดี๋ยวไปอยู่ สุกหนาก็ไป
ครับท่านผู้ชมก็พิจารณาดูครับเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณตาเล่าก็เป็นเพียงความฝันเท่านั้นเองครับ
เออ
ถ้าชอบค่อยนำไปประกอบการเสี่ยงโชคครับ อ่าสุดท้ายนี้ผมเขยอีสานใต้ครับก็
เออ
อ่าจะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะคุณตาเนาะครับเอาคุณตาอวยพรให้
สาธุให้ถือเด้อ เออให้ออกเด้อ
เอฟ ซี เพิ่นนำแน่ครับ
สาธุเด้อให้ถือเด้อเลขงวดนี้เด้อ
ครับ
รับอันนี้เลยผู้ใดซื้อไก่ถือเลย
ครับ
มันออกมาเบิ่งแค่เถื่อนะเนาะ <coughs> มันถือแค่เถื่ออยู่
ครับ
มาได้ก็วุดวิดวุดวิด
ครับครับ
ถือแต่ตัวเดียวก็พอเราถือของตัวโอ้
ครับครับ โอเคครับ คุณตาขอบคุณหลาย ๆ ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณหลายๆจ้า ให้ร่ำให้รวยเด้อให้ถือให้ออกข้างๆเลย